สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้จะพามาดูบ่อรูปหัวใจ โครงสร้าง เสร็จหรือยัง นะพี่น้อง <laughs> โอ้โห โหโหโห โอ้ยช่างเขียวขุดได้สวยมากเลยนะ ดูครับ เห็นเป็นรูปหัวใจไหม เดี๋ยวผมพาเดินดูอ้อมๆขอบเนี่ยเสร็จหมดแล้วนะ เสร็จหมดแล้ว อันนี้จะเป็นดินตับม้า เขาเรียกตับม้าหรือตับม้า โอ้ แข็งมากเลยน่าจะขุดลึกได้แค่นี้แหละ มันแข็งนะดินนี้ ดูอ่ะ เออ ขุดลงไปได้ยังไง โอ้ทุกคน ดูขอบขอบนี่ครับ ดูอ่ะโอ้โหเก็บงานได้สวยจะตกไหมเนี่ย พาเดินดู ขอบ ขอบขอบนะ โอ้โหนี่ครับเป็นมุมหัวใจ โอ้โหช่างเขียวขุดได้สุดยอดมากเลย ฝีมือฝีมือ บอกเลยว่า ฝีมือสุดยอดมาก เห็นนะทุกคน ถ้าขุดเป็นรูปหมีนี่แกขุดได้ไหม <laughs> ให้ขุดเป็นรูปหมีให้เลย ครับ ดูขอบครับนี่ครับ ไปนู่นแล้วบรรจบกันตรงนู้น ยอดมากเลย แกน่าจะมาเอาตรงนี้ก่อน นี่ก็เทปากบ่อกันครับ นี่ความลึกก็แค่นี้ ได้ประมาณอ่าถ้าคำนวณก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปเอามุมนู้นก่อน ร่วงไป นี่ครับแต่งขอบครับ ยอมรับฝีมือแกจริงๆนะ หัวใจก็หัวใจจริงๆเลย สวยมากสวยมาก สั่งแบบไหนได้แบบนั้นครับ จัดให้ได้ตลอด ดูการโค้งว่ะเนี่ย โอ้โห ไม่ <laughs> บอกว่า สมราคาคุย แบบนี้ได้การเลยล่ะ ถ้ามีโดรนผมจะส่องให้ดูเลยนะเป็นรูปหัวใจจริงๆนะ เนี่ยเห็นนะถ้าใครไม่เชื่อดูดิ หัวใจไหม ให้แกแต่งกัน อุ้ย หกล้อก็จอดกันระนาวเลย ช่วงนี้ช่างเขียวกำลังติด ติดงานแต่งครับ <laughs> ติดงานแต่งอยู่ยังไม่ว่างตักดินให้เลยนะพี่น้อง ต้องรอก่อน ใจเย็นมากเลย ใจไม่เย็นนี่ทำไม่ได้ งานฝีมือ ทนไม่ไหว <laughs> ขึ้นไปแล้ว อ้วงมา โอ้โห นี่ครับ นี่จะเป็นสระลูกที่หนึ่งเฮ้ยลูกที่หนึ่งลูกที่สองนี่จะเป็นสระลูกที่สอง แล้วก็ไอ้แกจะทำเรือนหอหรือเปล่าตรงเนี้ย เรือนหอกลางสระเนาะ ทำเรือนหอกลางสระ เออ ความคิดดีเลย อ่ะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย ไว้พบกันใหม่ จะมาดู ความคืบหน้าเรื่อยๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ บ๊ายบายครับทุกคน